สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาตำส้มตำกินอีกแล้วนะคะ อยู่คนเดียว ไปวิ่งส่งนมมาแล้ว วันนี้เลิกเร็วค่ะ ก็เลยซื้อมะละกอมาตำส้มตำกินสักครกหนึ่งมาค่ะ วันนี้ผักก็มีกระถินนะคะ กระถินไม่ต้องซื้อเนาะ ส่วนผักกาดขาวนี่ก็หัวหนึ่งเล็กๆสิบบาท มะละกอย่าปลูกยังไม่ยังไม่ติดลูกเลยค่ะทุกคน ซื้อเขาลูกนึงยี่สิบบาท ไม่ได้ใหญ่นะลูกเล็กตำส้มตำก็คงจะได้สักสามครก มีข้าวเย็นเหลือเมื่อวานนี้ ก้อนหนึ่งค่ะ ไม่ได้หุงข้าว เดี๋ยวหาเพื่อนก่อน เพราะว่า น้องมณีฉายลงไปแล้ว คุณประสงค์ไปแล้ว เหยื่ออะไรต่อไปเป็นใครเนาะ ใครดี ใครดีใครดีช่างโจจะลงขึ้นไหมเนี่ย ช่างโจไม่ขึ้นมาหลายวันแล้วนะ สาว เจ อาร์ ก็ยังไม่ไลฟ์เหรอไม่เห็นเนี่ย อ่ะเจอคุณยายบุญ
อีกแล้วทำไมพ่อกอดอย่างนั้น
อ้าว พอเข้าหาคุณยายบุญ สาว เจ อาร์ โผล่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะสาว เจ อาร์ ที่รัก มาหายายบุญแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
สักห้านาทียายบุญก็ได้
จ้า
ไอ้นี่แหละ
สวัสดีจ้า โอ้หัวเราะยาวเลยเอาสามอัน เดี๋ยวระวังบินไม่ได้เด้อ คำลาก็กอดกอดคำลาเป็นยังไงไม่ได้เที่ยวหาเด้ออย่าบุญหัว หนูหนูนี่ไงเป็นคนสุดท้าย ท้ายลูกแม่ใบเหรอไม่ใช่ หาแม่ใบดิแม่ใบบอกไม่เอาลูกอีกแล้ว ให้ยายบุญเป็นลูกหลาลูกสาวหลาลูกสาวหลาก็จะสวยเด้ เป็นน้องหลา เออ แม่แม่แล้วตอนเนี้ย สวัสดีค่ะคุณย่าพาดูเด้อเที่ยวหาเด้อกด สวัสดีโตเกียวหัวเราะ สงสัยตัวเองเป็นลูกคนโตมั้ง ไอ้บุญเป็นลูกสาวคนเล็กด้วย ไม่เชื่อถามแม่ใบดูสิ ใช่สิ ได้ ลูกเกียวเป็นลูกคนเล็กพูดได้แต่เป็นลูกสาวหลาแม่ใบไม่ได้
เดี๋ยวครบแปดนาทีย่าจะลงเลยนะ
ย่าพาดูสวัสดีค่ะ โยถามเลยเอาแม่ใบ ตอบ เกียวเป็นลูกสาวหลานไม่ใช่บุญ ตอบเลยนะ
มัวแต่ห่วงเข้าไปหากดไลค์ยังวะ
จานนี่แหละยายบุญนี่แหละเป็นลูกสาวหลา เดี๋ยวไปถามเขาก่อนถึงเมื่อวานแม่ใบเขาประกาศ
ยังจริงๆด้วย
เขาให้ไปดูคนกลางสิหญิงกลางไม่ใช่ เด็ก อายุมากเป็นหญิงเล็ก
ชีวิตยากมี เนี่ยแหละ
อายุน้อยเป็นหญิงกลาง
เพื่อน
คุณย่าจ๋า เลิฟสิบเอ็ดขอบคุณมากค่ะย่าพาดูจ๋าเป็นไลฟ์ตอนเย็นก็ขึ้นชนกันเนาะโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอ โดน โต แก่ ไม่เคยไปบ้านแม่ใบ อ๋อโตเกียวไม่เคยไปบ้านแม่ใบ ใช่สิหนูเป็นพี่สาวยายบุญ สวัสดีค่ะโจ๊กสาลินโจ๊กมาแล้วจ้ะ ก็ฝากน้องสลินโจ๊กน้องน้องแอนไม่ได้สลินโจ๊กเด้อ น้องโจ๊กสลินโจ๊กคนเดียว น้องแอนไม่สลินโจ๊ก
ใครอยากกินก็ไป
โจ๊กคนเดียว
ตำกินเองเด้
กำลังเก็บเหรียญค่ะฝากด้วยนะคะ
อย่าก็
อะไร
อยากกินก็เลยตำ
เกียวก็เป็นลูก
ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ย่าสักหนึ่งไลค์นะคะ
น้อง
ขอบคุณนะคะ
ไป ลูกล่าลูกสาวล่า ภาษาลาวเป็นกีฬากีฬา สลินโจ๊กสวัสดีค่ะบ้านยายบุญทุกท่านนะครับ
ย่าก็จะลงไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ
อะไรอ้าวเหรอ